สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำเล้าไก่ เลี้ยงไก่บ้าน ไปดูกันครับ ครับ วันนี้มันทำเล้าไก่ ทำกลางสายฝนเลยครับ ก็ใช้ไม้ยูคาทำ ทำเล็กๆก่อนครับ เริ่มต้นเลี้ยง ค่อยขยาย อนาคต ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ สวยงามเหมือนเดิม ตอนนี้ก็เอาไก่มาลงแล้วครับ แม่ไก่สองตัวพ่อไก่ตัวหนึ่งขอเขามา แล้วก็ทำคอกเล็กๆไว้ด้วยครับ ไว้อนุบาลลูกไก่